มาติดตามเที่ยงทันข่าวตอนแรกจะให้พี่อาร์มร้อง Happy Birthday ลุงป้อมแต่ปรากฏว่ายังไม่เกิดยังไม่ถึงวันคล้ายวันเกิดเกิดแล้วเกิดมา 80 ปีแล้วแต่วันเกิดเนี่ย
ครับ อ๋อยังไม่ถึง <laughs> ครับ ครับ
11 สิงหาคม
อ๋อ 11 สิงหา
11 สิงหาคม แต่ว่าวันนี้ลุงป้อมเปิดบ้านป่ารอยต่อล่วงหน้าตามธรรมเนียมนะคะ
ครับ
ให้คนสนิทให้คนที่ต้องการจะมาคือยังไงดีมาอวยพรวันเกิดเนาะเพราะว่าท่านก็สูงอายุแล้วเนาะมาอวยพรวันเกิด
อืม ครับ
แล้วก็มาให้ของขวัญอะไรเงี้ยเป็นธรรมเนียมทุกปีนะคะ
อืม
เข้ามาพบที่มูลที่บ้านป่ารอยต่อ 5 จังหวัดนะคะ วันนี้ลุงป้อมสดใสไหมนี่สวมเสื้อแขนยาว สีขาวเขียวเป็นเสื้อวอร์มช่วงนี้จะสวมแบบนี้บ่อย แล้วก็เป็นสีของพรรคพลังประชารัฐอุ้ยซ้ายมือแวบๆกางเกงเขียว
อืม ใครครับน่ะ
คุณเรืองไกร
อ๋อคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
แต่งชุดเข้าธีมกันเลยนะสีเขียววันนี้
ก็สมาชิกพรรคพลังประชารัฐไง
สมาชิกก็นั่นแหละก็จะเห็นภาพสมาชิกพรรคคนการเมืองคนในแวดวงต่างๆบรรยากาศชื่นมื่นนะคะ
อา อืม ครับ
มีคนอวยพรตั้งแต่เช้าเลยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มีการไปถามลุงป้อมเรื่องของสถานการณ์ชายแดนด้วยเดี๋ยวไปฟังกันว่าจะว่ายังไงไปดูบรรยากาศที่มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อ 5 จังหวัดนะคะ ที่กรุงเทพพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดบ้านให้คนสนิทอวยพรวันเกิดล่วงหน้าครบ 80 ปีตามกำหนดเนี่ย 11 สิงหาคมนะ
อืม
ปีนี้ลุงป้อมสวมชุดวอร์มแขนยาวแล้วก็กางเกงขายาวสีเขียวเข้ม
ครับ วันนี้มาสีเขียวนะ
คลิปสีขาวด้วย
อืม
บริเวณคอเสื้อโอ้โหนักข่าวสังเกตละเอียดเลยเป็นลายธงชาติไทย
ครับ อ๋อ
นี่ลายธงชาติไทยเข้ากับธีมช่วงนี้ด้วย
ครับ
ก็มารอต้อนรับคนสนิทที่มาอวยพรวันเกิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะบรรยากาศตั้งแต่เช้าคึกคักมากมาอวยพรอุ้ยเลี้ยงขนมหวานด้วยนี่โอ้มีการเลี้ยงโต๊ะจีนกันด้วย
อืม ครับ
อวยพรนะคะแล้วก็มอบของขวัญกันบางคนก็นำพวงมาลัยมามอบให้ด้วยมาไหว้ลุงป้อมนะคะลุงป้อมก็มอบของที่ระลึกตอบแทนทุกคนกลับไปเหมือนทุกปีเลย
อืม
ช่วงเช้ามีรายงานว่าพลเอกชิดนุพงษ์รอดสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเป็นตัวแทนผู้บัญชาการทหารบกรวมถึงพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 เข้าร่วมอวยพรช่วงสายมีคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐรวมถึงบรรดาสมาชิกพรรคก็เดินทางมากันอย่างต่อเนื่องเต็มพื้นที่ที่เตรียมไว้เลยนะคะลุงป้อมก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเนี่ยอวยพรวันเกิดด้วยโดยเฉพาะนักข่าวสายทหารก็ใกล้ชิดกันดีนะอวยพรให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงยืนหยัดมีแรงทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปบางจังหวะพูดทีเล่นทีหยอกบอกว่าแหมลุงป้อมยังหนุ่มๆอยู่เลยนะนักข่าวก็แซวเล่นนะคะบอกว่าลุงป้อมยังดูหนุ่มอยู่เลย
อืม อาๆๆครับ ยังดูหนุ่มนะ
ลุงป้อมบอกจะหนุ่มได้ยังไง80แล้วแก่แล้วนี่
อุ๊ยไม่น่าเชื่อ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย80แล้วนะ
ไม่ดูไม่ถึง 80นะ
ไม่เชื่อเหรอคะพี่อัง
นักข่าวต้องถามอย่างนั้นนะต้องบอกอย่างนั้นน่ะเออ
อ๋อ แต่ลุงป้อมก็ดูสมวัยนะ 80แล้วลุงป้อมบอกผมแก่แล้ว80 แล้ว
<laughs> อืมครับ
แล้วก็ขอบคุณนักข่าวนะคะบอกว่าขอให้นักข่าวก็มีความสุขตลอดไปเช่นเดียวกัน
อืม
นักข่าวบางคนก็เลยแซวลุงป้อมบอกทดสอบเลยไหมยังฟิตอยู่หรือเปล่า
ขอทดสอบลุงป้อมเลยเหรอ
แข็งแรงอยู่ไหมให้ไงดันข้อเหรอหรือว่าไง
โอ้โฮนั่นก็เกินไปคุณน้อง
สกอตจัมป์
เออ
นักข่าวก็แซวลุงป้อมบอกว่า
ท่าน 80 แล้วนะ
ยื่นมือมาให้จับก่อนจะบีบมือนักข่าวทดสอบความแข็งแรงนี่
อ๋อนี่ๆๆๆๆอืม
ปกติก็ คือแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมชอบแซวนักข่าวยื่นมือมาทดสอบเลยบอกยังจับมือได้แน่นเลยนะ
ครับ
แล้วก็ถามนักข่าวด้วยว่าเจ็บไหมล่ะนี่เดี๋ยวไปดูจังหวะที่มีการพูดคุยก็เป็นกันเองนะคะสบายๆวันเกิดลุงป้อมค่ะ
ครับ
แข็งแรงแข็งแรง คนนี้อยากได้กระเป๋าจองกระเป๋านายมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ได้ถือแล้วนะ
มีความสุขนะคะวันนี้ลุงป้อมนะแล้วก็พูดคุยหยอกล้อกับนักข่าวบีบมือให้ดูเลยว่า แข็งแรงดีนี่ยังบีบมือได้แน่นเลยนะ
อืมอืมๆๆครับ
ทีนี้ไหนๆก็ได้เจอลุงป้อมแล้วนะคะนักข่าวก็ถามความเห็นต่อเรื่องของสถานการณ์การเมืองจริงๆก่อนหน้านี้นักข่าวของเราก็ไปถามนะสัปดาห์ก่อน
อา
น้องนาเดียไปถามแล้วลุงป้อมบอกมาถามอะไรผมอะไปถามรัฐบาลโน่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องถามแต่ท่านก็แสดงความห่วงใยออกมานะเพราะว่าโอ้ท่านก็เป็นอดีตผู้นำนะคะ
โอ้โฮ เออ ต้องถามเรื่องบ้านเมืองนะตอนเนี้ยอืม อืมเป็นทหารน่ะ
พี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์นะ
ครับ
วันนี้นักข่าวก็เลยถามอีกรอบหนึ่งว่ารู้สึกยังไงกับสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องของชายแดนบ้างในฐานะอดีตนายทหารด้วย ลุงป้อมเนี่ยตอนแรกขอไม่พูดถึงบอกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรไงแต่พอถามว่าแล้วเป็นห่วงประเทศชาติไหมล่ะลุงป้อมก็บอกว่าห่วงไม่ห่วงจะลงพื้นที่ไปเยี่ยมทำไมลองดูจังหวะนี้ค่ะ
อืม อืม
หลังจากที่ไทยและกัมพูชาเขาบรรลุข้อตกลงแล้วโอเค
ไม่มาไม่ตอบไม่ตอบไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของผมผมไม่เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร
อืม อ่ายังห่วงประเทศไทยไหมคะหรือว่า
ห่วงที่ไม่ห่วงทำไมไม่ห่วงผมจะไปเหรอผมไปเยี่ยมรู้เปล่าว่าผมไปเยี่ยม
รู้ค่ะทราบค่ะไปทราบค่ะทราบค่ะมีทีมข่าวอยู่ที่นู่นทำข่าวด้วยค่ะ
รู้เปล่า ผมไปเยี่ยม ก็ไปเยี่ยมผมไปเยี่ยมกับผมห่วงเขาสิห่วงประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องมาเดือดร้อนนะครับโอเคครับ
ป้อมบอกรู้เปล่าผมลงพื้นที่ไปเยี่ยมนะนักข่าวที่นั่นก็ทำกันพวกคุณไม่ได้ตาม
เออ ครับ อื
ที่ไปเนี่ยสงสารคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาต้องมาโดนเรื่องของผลกระทบไปด้วย
ม อา ครับจากการปะทะเนี่ยนะ
อีโหน่อีเหน่พี่อามทันไหมคำนี้
อืม ก็ได้ยินอยู่นะ
ทันนะแต่ว่าจริงๆวัยรุ่น Gen Z อาจจะไม่ทราบว่า
<chuckles>
ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แปลว่าอะไร
ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปเปิดความหมายมาให้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่จากสำนักงานราชบัณฑิต มีความหมายสองความหมายด้วยกัน
อืม
ความหมายแรกก็คือไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องมาถูกลูกหลงนี่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือไม่รู้ระเบียบไม่รู้ธรรมเนียมแต่อันนี้น่าจะหมายถึงเรื่องของไม่รู้เรื่องรู้ราวชาวบ้านทั่วไปนะ
อืม เออ ที่โดนลูกหลงอะ
ที่ ถูกลูกหลงไปด้วย
ความหมายแรกใช่ไหมอืม
เนี่ยก็อย่างคนทะเลาะกันแล้วจู่ๆเขาตีกันขว้างใส่กันเราเดินไปเอ้าขวด
อืม โดนลูกหลงไปด้วย
ตกใส่หัวหัวแตกก็แปลว่าเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่
อา ครับอืม
ทีนี้ภายในงานก็มีการจัดเตรียมการเลี้ยงไว้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เป็นร้านอาหารชื่อดังนะ มารวมตัวกันเป็นบูธแบบนี้เลย นักข่าวแซวบอกเหมือนเป็นตลาดนัดเลย บรรยากาศก็ยังมีคนที่เป็นคนในแวดวงการเมือง แล้วก็แวดวงทหารด้วย เดินทางมาร่วมอวยพรต่อเนื่อง เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ดูตลอดทั้งวัน มีบุคคลสำคัญคนไหนมาร่วมงานวันเกิดลุงป้อม วันคล้ายวันเกิดบ้างค่ะ
ก็ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะครับ
ร้องเพลงไหมคะ
ยังไม่ถึงวันนะสิคุณน้อง
อ๋อยังไม่ถึงวันนะ
เดี๋ยวรอวันที่ 11 ค่อยร้องแล้วกัน <laughs> นะฮะ
ค่ะ <laughs>